สวัสดีครับ อังอังอังโดเรมอนนะกับเครื่องแปลภาษาฮะตอนวุ้นแปลภาษานะฮะตัวนี้เรามาลองแปลแบบออนไลน์นะพูดปุ๊บแปลปั๊บเลย เพราะว่ามันเป็นชิปผมตัวใหม่นะฮะที่แปลได้เร็วมากๆนะฮะเรามาลองดูนะมันจะแปลยังไงบ้างตัวนี้แปลได้139ภาษาเนาะเป็นไทยอังกฤษแล้วกันเนาะอังกฤษอเมริกานะฮะ ทำงานหนักได้รวยได้มีเงินเยอะๆซื้อของได้หลายอย่าง
You can get rich by working hard, and you can buy a lot of things with a lot of money.
แต่สุขภาพดีๆบวกกับความแข็งแรงของร่างกายคือต้องออกกำลังกายและทานอาหารเสริมหรือทานอาหารให้พอดีกับร่างกาย
In fact, health plus physical strength means taking more exercise, taking more supplements, or eating more food suitable for the body.
ที่ผมบอกว่าทานอาหารให้พอดีเพราะว่าส่วนใหญ่คนเราจะทานอาหารเกิน5หมู่เกินมากด้วยทำให้เรารู้สึกอ้วน
I said eat moderately, because most people will eat more than 5 acres of food, which is too much and makes us feel fat.
อย่าทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ตัวเองอย่าสังสรรค์บ่อยจนไม่มีเวลาดูแลตัวเอง
Don't try so hard that you don't have time for yourself, and don't always create so hard that you don't have time to take care of yourself.
รวยมากแต่สุขภาพไม่ดีเจ็บป่วยบ่อยความสุขก็ลดลงยิ่งอายุมากยิ่งเห็นผลมาก
Very rich, but in poor health, often sick, happiness will decline, the older the more effective.
ถ้าแข็งแรงขึ้นปราดเปรียวขึ้นความสุขก็บวกเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน
Become stronger, more energetic, happier and more active.
โอเคฮะกับเครื่องแปลภาษาอัจฉริยะนะวันนี้กับบทความดีๆนะฮะ ในการออกกำลังกายนะทุกคนอย่าลืมออกกำลังกายดูแลตัวเองด้วยครับเป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะครับสุขภาพดีไม่มีขายต้องออกกำลังกายเท่านั้นนะครับผมครับ สุขภาพดีไม่มีขายนะครับต้องออกกำลังกายเองเท่านั้นนะครับ
Good conditions don't sell, exercise yourself.
กับบทความดีๆนะฮะกับสุขภาพดีไม่มีขายนะต้องออกกำลังกายเท่านั้นนะครับของแท้นะฮะต้องแอด wisoodkrub เท่านั้นนะครับสินค้ารับให้1ปีเต็มนะฮะตัวนี้นะฮะแปลได้ถึง139ภาษาทั่วโลกนะฮะอังอังอังโดเรมอนนะพกเครื่องเดียวเที่ยวรอบโลกนะครับสินค้ารับให้1ปีเต็มก็ผมกับแอด wisoodkrub นะฮะของแท้ต้องแอด wisoodkrub เท่านั้นนะฮะทักเข้ามาได้เลยเนาะในแอปเขียวหรือว่าแอปส้มแอปม่วงได้เลยนะอย่าลืมคำว่าแอด wisoodkrub นะฮะโอเคครับผมครับบ๊ายบาย